รวมร้านเด็ดเซี่ยงไฮ้ EP 2 มาแล้ว คลิปนี้รวมมาให้ถึง 6 ร้าน ใครมีแผนจะไปเที่ยว save ไว้ได้เลย ร้านแรกข้าวและบะหมี่มันปูที่เราชอบที่สุด ร้านนี้ค่อนข้างฮอตในกลุ่มนักท่องเที่ยว สามารถเลือกได้ทั้งข้าวและบะหมี่เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียง ตัวบะหมี่เนี่ยเส้นเหนียวหนึบดีเลย แต่เราแอบชอบข้าวมากกว่าเพราะว่ากินพร้อมกับซอสมันปูแล้วนัวหอมมากๆ ร้านที่ 2 โจ๊กและบะหมี่รางวัลมิชลิน 7 ปีซ้อน ซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ แต่รสชาติเด็ดมาก ตัวโจ๊กอร่อยละมุนแบบไม่ต้องปรุง แต่ที่เราสองคนชอบที่สุดจะเป็นบะหมี่แห้งชามนี้ เส้นหนึบหนับตัวซอสมีความหอมเฉพาะตัว เติมน้ำมันพริกเข้าไปนิดนึงบอกเลยว่าแป๊บเดียวหมดเกลี้ยง ร้านต่อไปปลาต้มผักกาดดองที่เราว่าอร่อยที่สุด ร้านนี้ที่ไทยก็มีแต่มาถึงจีนทั้งทีก็ต้องกินแบบ original เปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อม ตัวข้าวของที่นี่จะหนึบกว่าที่ไทยนิดนึง ส่วนพวกของกินเล่นก็อร่อยใช้ได้เลย มาต่อกันที่ร้านที่ 4 ร้านนี้ถูกปากคนไทยแน่นอน เขาเป็นอาหารจีนที่ค่อนข้างกินง่าย และปรุงรสชาติมาถูกปากคนไทย ที่สั่งมา 3 อย่างเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย และร้านที่ 5 เสี่ยวหลงเปายักษ์ ร้านนี้คนเยอะคิวยาวแต่รอไม่นานมาก มีทั้งแบบลูกเล็กและลูกใหญ่ ถ้าลูกใหญ่เขาจะให้หลอดมาดูดน้ำซุปด้วย ไส้ข้างในก็จะให้ปูมาแบบแน่นๆ แต่ส่วนตัวเราชอบลูกเล็กมากกว่าเพราะว่ากินง่ายดี และร้านสุดท้ายก๋วยเตี๋ยวสไตล์จีนยูนนาน ร้านนี้พนักงานที่โรงแรมแนะนำมา ตัวเส้นเหนียวนุ่มดีซุปมีความเข้มข้นรสจัด เราว่าร้านเนี้ยก็น่าจะถูกปากคนไทยอีกเหมือนกัน ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อ EP 3 ให้กดติดตามรอไว้เลยนะ